สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับนัตตี้อีกเช่นเคยนะคะ ที่ Channel M&N FORD นะคะสำหรับวันนี้นะคะนัตตี้จะพามาชมนะคะเป็น Ford Everest นะคะ Titanium Plus นะคะ เป็นตัว 4x2 ราคาจะอยู่ที่ 1,609,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นสีพิเศษนะคะ สี Deep Crystal Blue นะคะสำหรับ Everest นะคะจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ 2.0 ลิตร แรงม้าสูงสุดนะคะ 180 แรงม้าสำหรับตัว 4x2 นะคะ เกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะอีกเช่นเคยนะคะ เป็นโปรดีๆฟรีชุดแต่งจากนัตตี้นะคะ ที่จัดให้ลูกค้าอีกเช่นเคยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะทำการตกแต่งและเปลี่ยนอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย เริ่มจากทางด้านหน้านะคะ ตัวนี้เปลี่ยนให้กับลูกค้าเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะคะ มีตัวม้ามัดแตงนะคะ ที่ใส่ไฟ LED มาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นไฟ LED สีขาว ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ ใส่ไฟ LED 3 จุดตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ กระจังหน้าตรงนี้จะทำสีให้กับลูกค้าเป็นสีดำด้าน ในส่วนของด้านบนนะคะ สัญลักษณ์ Everest ของเขาเลยนะคะ จะมีเป็นตัว Everest นะคะ ที่เป็นโครเมียมนะคะ มาให้ด้วยเลยนะคะ อยู่บนฝากระโปรงสำหรับ Everest ปี 2021 เรามาดูในส่วนของไฟค่ะนัตตี้จัดทำไฟให้นะคะ เป็นไฟมัดแตงแบบเต็มระบบเลยนะคะ ตัวนี้จะมีเป็นไฟมัดแตง3คีบนะคะ ไฟ Daytime Running Light นะคะ ไฟวงแหวนสีขาวและด้านในเลยนะคะ ตรงลูกแก้วนะคะ จะเป็นไฟ Red Eye นะคะ หรือตาแดงนั่นเอง ในส่วนทางด้านล่างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นชุดแต่งแบบ Victor ให้ทั้งหน้าและท้ายเลยนะคะ ทางด้านกันชนหน้าค่ะ ตัวนี้เป็นชุดแต่ง Victor นะคะ จัดทำสีให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ เดี๋ยวลูกค้าดูใกล้ๆนะคะ ดูงานใกล้ๆได้เลยนะคะ ตัวนี้ ตัดด้วยกันกับตัวสีดำด้านนะคะทำให้ตัวรถดูหล่อแล้วก็ดูบึกบึนมากยิ่งขึ้น ในส่วนของเซ็นเซอร์หน้านะคะ ตัวกันชนแต่งเราก็เว้นในส่วนของเซ็นเซอร์ไว้ให้ด้วยค่ะ แต่เรามาต่อกันที่ด้านข้างนะคะ สำหรับด้านข้างคันนี้ ตัวนี้นะคะ คิ้วล้อนะคะ จะเป็นคิ้วล้อแบบเรียบเลยนะคะ ติดตั้งให้กับ Everest ที่ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นเลยค่ะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะคะ ขนาดจะเป็นขนาด 3 นิ้วนะคะ ทางด้านล่างเลย จัดเปลี่ยนแม็กยางให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้ตัวแม็กนะคะจะเป็น Fuel ขอบ 20 นะคะ เป็นสีดำเลย ส่วนยางนะคะจะเป็นยางของ bf นะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 27555R20 ค่ะ ตัวนี้เป็นยาง all terrain นะคะ สามารถวิ่งได้ทั้งทางเรียบและก็ลุยเลยนะคะ ในส่วนของตัวแก้มนะคะ เดิมๆเขาจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัวนี้ครอบให้เป็นสีดำด้าน ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ครอบสีดำด้านให้ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตั้งให้เป็นไฟเลี้ยวแบบ LED นะคะ ตัวไฟเขาเนี่ยโคมเขาจะลมสีดำให้ด้วย ในส่วนของกระจกมองข้างเนี่ยเขาจะมีไฟส่องสว่างทางเดินให้ด้วยนะคะ ทางด้านใต้ ตรงนี้จะเป็นเบ้ารองมือเปิดและข้อมือเปิดนะคะ ช่วยในเรื่องของการกันรอยเป็นสีดำด้านนะคะ คิ้วกันสาดจัดติดตั้งให้เรียบร้อยเลยเป็นของศูนย์แท้ ทางด้านบนนะคะราวหลังคาตัวนี้จะมากับตัวรถแล้วนะคะ สามารถไปใส่ถาดแหลกเพิ่มเติมได้ค่ะ ในส่วนของฟิล์มคันนี้จัดติดตั้งให้กับลูกค้าเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ 60% รอบคัน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของทางด้านท้ายของตัวรถกันบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ช่วยในเรื่องของการกันรอย แล้วก็จะมีแต่งคำว่า Everest ทางด้านนี้ด้วย มาดูในส่วนของไฟท้ายกันบ้างนะคะ ไฟหน้าจัดเปลี่ยนไฟหน้าให้กับลูกค้าแล้วนะคะ ก็ไม่ลืมนะคะที่จะเปลี่ยนไฟท้ายให้ด้วย ตัวนี้จะเป็นไฟท้าย LED GLC นะคะ หล่อๆมาแบบนี้เลย โคมไฟก็จะรมดำมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะเรียกว่าคาดท้าย Everest เป็นไฟ LED นะคะ ตัวนี้ไฟจะติดขณะที่ลูกค้าเหยียบเบรกนะคะ จะขึ้นเป็นสีแดงเลยตรงคำ Everest นะคะ กันชนท้ายก็เป็นกันชนท้ายในชุดของ Victor นะคะ เป็นชุดแต่งของ Victor มาพร้อมกับไฟ LED เช่นกันค่ะ ตรงนี้เลย แล้วก็มีท่อนะคะ ท่อแต่งมาให้ด้วยนะคะ อีก4ท่อเลย ตัดกันกับสีดำด้านนะคะทำให้ตัวรถดูหล่อมากยิ่งขึ้น ในส่วนของฝาท้ายนะคะ จะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะคะ การเปิดใช้งานสามารถเปิดได้ 3 จุดนะคะ คือตรง 1 เมื่อกี้ตรงที่นัตตี้กดปุ่มนะคะ 2 ที่รีโมทนะคะ แล้วก็ 3 ถ้ากุญแจนะคะ พกติดตัวเราสามารถเตะเข้าไปที่ด้านใต้นี้ได้เลย เขาก็จะเปิดให้อัตโนมัติเลยนะคะ ในส่วนของเบาะแถว 3 เขาก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะคะสำหรับรุ่น Titanium Plus เดี๋ยวเราไปรับชมทางด้านในของห้องโดยสารกันนะคะ หรูหราเลยนะคะสำหรับรุ่น Everest Titanium Plus นะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีเทานะคะ เบาะสามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะ scuff plate แบบมีไฟนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ จะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ให้ด้วย จะมีระบบนำทางมาให้ด้วยเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็จะมีระบบช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยนะคะ ขณะที่ลูกค้าขับรถเกิดอุบัติเหตุนะคะ แอร์แบ็กแตกหรือระบบการจ่ายน้ำมันถูกตัด ระบบตัวนี้ที่เราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ไว้จะโทรไปให้ที่เบอร์หน่วยแพทย์ฉุกเฉิน 1669 เลยค่ะ แล้วก็ทางด้านบนหลังคาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ในรุ่น Titanium Plus นะคะ จะเป็นหลังคา panoramic moonroof นะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าซันรูฟนั่นเอง กระจกเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัติมาให้แล้วนะคะ ไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ ที่ปัดน้ำฝนก็อัตโนมัติมาด้วยเลยนะคะสำหรับคันนี้ ส่วนรายละเอียดสเปคแบบเต็มฉบับเลยนะคะ ลูกค้าสามารถทักหานัตตี้ได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบสไตล์การแต่งแบบนี้ หรืออยากได้สไตล์การแต่งที่เป็นในแบบของตัวเองอยากเลือกชุดแต่งเองนะคะ สามารถทักหานัตตี้ได้เลยนะคะ หรือโทรสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ที่เบอร์ 0959522887 เดี๋ยวนัตตี้จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ ที่ด้านใต้รีวิวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลิงก์ไลน์เบอร์โทรนะคะ หรือ location ของโชว์รูมนะคะ Ford Auto Gallery Pathumthani โชว์รูมที่มียอดขายอันดับ 1 ถึง 5 ปีซ้อนเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะนัตตี้ต้องขอจบรีวิวเจ้า Ford Everest Titanium Plus คันนี้ไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนัตตี้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของนัตตี้ค่ะ ฝากเพจ Facebook ด้วยนะคะ ชื่อเดียวกันเลยค่ะ M&N FORD ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนัตตี้ต้องขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ